เทรนด์นี้ผมคิดว่ามันสำคัญ นะ แล้วก็ เทรนด์เนี้ย มันไม่ได้มา Metaverse มันไม่ได้มาตัวเดียวนะคือมันเหมือนกับ Avenger มันยิ่งชัดเจนว่าหุ้นกลุ่ม
อืม
ICT คือโครงสร้าง พื้นฐานของโลกหน้านะครับไม่ต่างอะไรกับไฟฟ้าหรือว่าประปาเลยนะฮะ
อืม
ใน ETF และกองทุนมันจะเลือกหุ้นมาอย่างน้อย10ตัวแรกกินไป50กว่าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักพอร์ตเนี่ยมันจะเลือกหุ้นที่ตามเทรนด์พวกนั้นแล้วปรับพอร์ตให้เรา
อืม เอาละขอขยับไปตี Metaverse บ้างนะครับเพราะว่านะเราก็ดูนะครับตอนแรกก็ ตาม้าแกจะเอาจริงหรือเปล่า ตอนแรกผมไม่แน่ใจนะก็ตามอยู่ห่างๆประมาณนึงพอเริ่มเปลี่ยนชื่อโอ้โหสงสัยเอาจริงแน่เป็น Meta นะครับดูจากคลิปนะดูจาก Presentation ที่คงเห็นในสื่อโซเชียลฉบับเต็มๆนะครับ ไป น่าจะเห็นกันทั่วโลกแหละ ก็ดูเหมือนว่าน่าจะจริงแล้วล่ะนะสักพักหนึ่งเขาบอกว่า ถ้า Metaverse เนี่ยจะเกิดตอนแรกบอกโอ้โหต้องสัก2ปีแต่หลังๆพอมียักษ์ใหญ่ กระโดดเข้ามาหลายๆบริษัทเช่น Microsoft ด้วยใช่ไหมหนึ่งในนั้นเนี่ยแล้วผมจำได้ Nike ก็ด้วยอ่ะ จะมี Metaverse ตามไปขายรองเท้าขายเสื้อ Nike ในโลกเสมือนซะเลยนะก็เลยต้องเอาประเด็นนี้มาถาม อยากรู้มุมมองคุณอาทิตย์หน่อยนะครับว่า Metaverse แต่ขอ เฉพาะ มองย้อนกลับมากับ โอกาสสำหรับตลาดหุ้นไทยในการเกาะธีม Metaverse ในระยะกลางและยาวเนี่ย มันจะก่อให้เกิดอานิสงส์ได้บ้างหรือไม่แล้วถ้าเกิดเนี่ยมันจะเกิดกับหุ้น sector ไหนธีมไหนบ้างในบ้านเราครับคุณอาทิตย์
ครับ คือก่อนอื่นขออนุญาตออกตัวก่อนนะครับ ว่าผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง Metaverse นะครับ ก็นั่งดูตัว Presentation ของ Mark Zuckerberg เหมือนกับหลาย ๆ ท่าน <laughs> นะครับ แล้ว Presentation เขาเนี่ยทำดีมากเลย แต่ผมมีความเชื่อแบบนี้
อืม
ในฐานะที่ผมผ่านยุคสมัยมาหลายหลายยุคนะครับ ยุค 90 เนี่ย ยุค 90 เนี่ยมันคือเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์
อืม
คอมพิวเตอร์เริ่มแพร่หลายในยุคปี 90 นะหนึ่งยุคกินเวลาประมาณ 10 ปี
อืม
พอมายุค 2000 ยุค 2000 เนี่ยคือการเข้ามาของอินเทอร์เน็ตแบบแพร่หลายแล้ว เราเริ่มมีเว็บไซต์มี World Wide Web Amazon เกิดในยุคนี้นะฮะ Amazon.com นะฮะไม่ใช่ร้านกาแฟนะครับ เกิดในยุคนี้อีก 10 ปีถัดมาก็คือไอตัว 2000 ถึง 2010 เนี่ยมีเป็นยุคของอินเทอร์เน็ต แล้วถัดจากยุคนั้นเนี่ย
อืม
2010 ถึง 2020 เนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันเป็นยุคของสมาร์ทโฟนแล้วก็โซเชียลมีเดีย นะครับ
อา
ซึ่งในแต่ละยุคเนี่ย มันก่อให้เกิดโอกาสเยอะมากเลยนะครับผมชวน ท่านคิดว่า แม้กระทั่งตัวผมเองอย่างเงี้ย ใน 10 ปีที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ 10 ปีผมเป็นนักลงทุนที่ ทำงานไปด้วยแล้วก็ลงทุนไปด้วยไม่มีใครรู้จักเลยนะครับ อยู่ๆมันมี Facebook อยู่ๆมันมีแฟนเพจแล้วผมมาเปิดแฟนเพจแล้วก็เขียน อะไรที่คิดลงไปในแฟนเพจนิ้วโป้ง FundamentalVI อย่างเงี้ย มันก็กลายเป็น ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่เกาะกระแส ของยุคที่ 3 ที่พูดถึงว่าเป็นยุคของโซเชียลมีเดียแล้วก็สมาร์ทโฟน
ใหม่ๆตอนนั้นคุณอาทิตย์เขียนเรื่องเกี่ยวกับอสังหาใช่ไหมใช่ไหมช่วงแรกๆเป็น
อ๋อไม่ฮะ
มีอสังหาด้วยเปล่าครับ
อสังหาเป็นธุรกิจครอบครัว
อื
<laughs> อสังหาเป็นธุรกิจครอบครัวไม่เคยเขียนเรื่องอสังหาเลยเขียนเรื่องการลงทุนในหุ้นอย่างเดียวเลยฮะ
ม อือๆๆ
แล้วก็
อืม
คือสิ่งที่ผมจะนำเสนอถามว่าทำไมผมเล่าแบบนี้
ครับ
คือมีคนจำนวนไม่น้อยนะฮะโดยเฉพาะ Gen X Gen Y หรือรวมถึง Baby Boomer ด้วยเนี่ยมอง Metaverse ว่าเฮ้ยมันนิยายวิทยาศาสตร์
อืม
มันไม่มีหรอก นะฮะแล้วก็อะไรมันจะล้ำขนาดนั้นต้องบอกว่าใช่ครับ
อืม
Presentation ของ Mark Zuckerberg เนี่ยมันล้ำมากมันอาจจะต้องใช้เวลาอีกเป็น 5-10 ปี กว่าจะเกิดภาพที่สมบูรณ์แบบแบบนั้นได้ นะครับ
อืม
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจากจุดนี้ 2021 ไปข้างหน้าอีก 5 ปี 10 ปีเนี่ยมันจะไม่ได้มีโอกาสไม่เกิดโอกาสใดๆของ Metaverse ในโลกของความเป็นจริงเลย
อืม
มันไม่ได้หมายความอย่างนั้น นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเทรนด์นี้ผมคิดว่ามันสำคัญ นะ แล้วก็ เทรนด์นี้ มันไม่ได้มา Metaverse มันไม่ได้มาตัวเดียวนะคือมันเหมือนกับ Avenger ที่มันมีกัปตันอเมริกาแล้วมันต้องมี Iron Man มีธอร์มีอะไร มาประกอบร่างกันซึ่งตอนนี้มันค่อยๆมาประกอบร่างกันนะ
อืม
มี Metaverse เป็นภาพใหญ่มีแน่นอนที่สุดในโลกของ Metaverse หรือโลกเสมือนนะที่ Mark Zuckerberg เขาบอกโลกของการทำงานจะเปลี่ยนไปมีคนผมนั่งทำงานอยู่ที่บ้านพี่ยุทธเดินผ่านเป็นอวตารผมโบกมือพี่เห็นอะไรอย่างเงี้ย ภาพมันจะเรียลมากขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้มันต้องการ currency ต้องการเงิน นะต้องการเงิน
อืม
ในโลกเสมือนด้วย ในโลกเสมือนต้องการการขายที่ดินในโลกเสมือน <laughs> ต้องการ รวมถึง Nike ที่พี่พูดถึงอ่ะ Nike ไป
เสื้อผ้าเสื้อผ้าหน้าผมอุปกรณ์ต่างๆให้ดูดี
นะ ใช่ ใช่
ในโลกในโลกเสมือนด้วยอา
ใช่ ใช่ซึ่งผมพูดถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่ก็บอกเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงผมเอาง่ายๆเลยนะจำได้ไหม3ปีที่แล้วพวกเราเล่นโปเกมอนโกกัน ใคร
อืม
ส่วนใหญ่ของคนไทยเล่นเกมโปเกมอน
ตามหา
ผู้ใหญ่
<chuckles> ใช่ไหมผู้ใหญ่ <chuckles> ใช่
ใช่ ผู้ใหญ่อย่างเราซื้อลูกบอล ผู้ใหญ่อย่างเราซื้อชุดซื้อหมวก ไอ้พวกนี้มันก็คือโลกเสมือนแบบนึง มันเป็นโลกเสมือนแบบนึงแต่มันเป็นโลกที่ เป็นระบบของเกมนะฮะของโปเกมอนอยู่ข้างในนั้น แต่คำว่า
อืม
Metaverse มันใหญ่กว่านั้นไอ้ตัวนี้ยังอาจจะเป็น AR แต่เมื่อไหร่ล่ะถ้าเราขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเป็น VR คือใส่แว่น10 ปีที่ผ่านมาแปลงคนไทยให้เป็นจากเขาเรียกว่าสังคมก้มหน้า แต่อีก10 ปีข้างหน้าอาจจะเป็นสังคมใส่แว่น แว่นไม่ใช่แว่นแบบนี้นะ <laughs> แว่นแบบมันคือแว่น VR เลยมันคือใส่เป็นสังคมใส่แว่น
เออ
นะฮะซึ่งมันเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ทีนี้ถ้า cross ไปที่คำถามของพี่ยุทธที่ถามว่าแล้วระยะสั้นๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรที่เป็นโอกาสในตลาดหุ้นไทย
อืม
ถ้า Metaverse มันมีแล้วมันมีพัฒนาการออกมาเรื่อยๆนะแปลว่าโลกเนี่ยมันจะมีเกมที่เกี่ยวกับ Metaverse ออกมา ซึ่งแน่นอนมันจะไม่ Metaverse แบบโลกเสมือนแบบเต็มที่นะ เกมต้องการโครงสร้างพื้นฐานโครงสร้างพื้นฐานคืออินเทอร์เน็ต
อืม
แล้วตอนนี้คนเดินทางคนไม่ได้อยู่บ้านตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างพื้นฐานอินเทอร์เน็ต mobile internet อินเทอร์เน็ตบ้าน พวกนี้ นะแปลว่ากลุ่ม ICT เนี่ย มันก็คือจะเป็นกลุ่มที่อยู่ได้แม้กระทั่งเป็นยุค disrupt ขึ้นไปของ Metaverse มันคือโครงสร้างพื้นฐาน มันยิ่งชัดเจนว่าหุ้นกลุ่ม
อืม
ICT คือโครงสร้าง พื้นฐานของโลกหน้านะครับไม่ต่างอะไรกับไฟฟ้าหรือว่าประปาเลยนะฮะ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยคือกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งที่ผม พอจะ อาจจะยังไม่ชัดมากแต่ผมคิดว่ามีโอกาสได้ประโยชน์สูง ใน Presentation ของ Mark Zuckerberg เนี่ย ถ้าพวกเราตามข่าวเราจะพบว่า Facebook ซึ่งปัจจุบันชื่อบริษัท Meta เนี่ย เขาเริ่มไป X กับบริษัทอื่นเช่นไปทำแว่น
อ๋อ Ray-Ban
X กับ Ray-Ban ใช่ก็คือเป็นแว่นที่แบบ มันไม่ใช่แว่นธรรมดา มันมีความแบบไฮเทคของมันอยู่ในนั้น แปลว่าอะไรในโลกของ AR VR หรือแว่นหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันจะมามากขึ้น ไออุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ซึ่งโลกปัจจุบันคำว่าอุปกรณ์เนี่ยเรานึกถึงสมาร์ทโฟน
อืม
เรานึกถึง iPad Tablet นะอย่าลืมว่าเมื่อสัก 5 ปีที่แล้ว Apple Watch ไง
อืมอืมอืม
นาฬิกาตัวนี้ ตอนนี้คนใส่กันขึ้นแล้วตอนนี้มันไม่ใช่มีแค่ Apple Watch นะ หัวเว่ยก็มี Garmin ก็มี Fitbit ก็มีกันเต็มไปหมดเลย และในอนาคตถ้ามันจะมีแว่นก็ไม่แปลก
อืม
ถ้ามันจะมีอุปกรณ์เชื่อมต่อต่างๆก็ไม่แปลก แล้วผมคิดว่า พวกหุ้นที่ขายของขายแกดเจิตอะไรพวกนี้ ก็มีโอกาสที่จะได้รับประโยชน์ จากเทรนด์นี้นะครับ
อืม
เช่นเดียวกัน ฮะ
ครับ
แต่แน่นอนที่สุดว่าเทรนด์เนี่ยตอนนี้มันยังเป็นคอนเซปต์อยู่
นะ
แต่เมื่อไหร่มาเนี่ย มันเหมือนกับ iPhone อ่ะมาทีคนก็ตื่นตกใจทีแล้วก็หุ้นขาย gadget หุ้นขายอุปกรณ์ขาย iPhone มันก็ขึ้นทีอารมณ์มันเป็นแบบนี้ครับ
อืม ครับนะอันนี้ถ้าถามเร็วๆคุณอาทิตย์ก็บอกว่าหลักๆก็2กลุ่มนี้น่าจะชัดที่สุดณวันนี้และน่าจะมีอีกหลายกลุ่มตามมานะกลุ่ม ICT ก็เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเน็ตต้อง 5G ขึ้นไปอ่ะ ถึงจะรองรับนะโลกเสมือนจริงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็บรรดาอุปกรณ์แกดเจิตต่างๆก็น่าจะคึกคักตามไปด้วยนะครับ นะก็เห็นข่าวแล้วครับที่มาร์คซักเคอร์เบิร์กบอกว่าจะไป X กับ Ray-Ban นะซึ่งก่อนหน้านี้เรา ก็ได้ยินข่าวกระเซ็นกระสานมาก่อนหน้านี้แล้วว่าสังคมก้มหน้าจะหมดไปเพราะว่าสามารถเงยหน้าใช้แว่นตาเนี่ย ตอบโจทย์หมดแล้วไม่ต้องดูจากจอตรงนี้แล้วนะกดจากแว่นได้เลยนะครับเป็นต้นนะครับ นี่คือโอกาสนะ สำหรับหุ้นไทยในระยะกลางนะครับผมยังจำได้นะ จริงๆผมไม่แน่ใจผมเกิดทันหรือเปล่านะ ยุคแรกอินเทอร์เน็ตใช่ไหม ยุคที่2 mobile internet บวกแอปบวกโซเชียลมีเดียและยุคที่3ที่คุณอาทิตย์พูดถึงก็คือ
<chuckles>
Metaverse นะครับ คิดว่าคง ไม่ต้องถึง2ปีไหมที่เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเฟสแรกของ Metaverse อย่างชัดเจนมากขึ้นถ้าเทียบกับวันนี้ครับมันจะเร็วกว่า2ปีไหมครับคุณอาทิตย์ Metaverse เนี่ย
มันอยู่ที่ว่า เราคาดหวังกับคำว่า Metaverse โลกเสมือนแค่ไหน
ครับ
ถ้าเราคาดหวังระดับสมบูรณ์แบบแบบ Presentation ของ Mark Zuckerberg เนี่ยผมคิดว่า 2 ปีทำไม่ได้ มันต้องการอะไรอีกเยอะมาก
ครับ
มันต้องการอะไรอีกเยอะมาก แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ คือโลกเนี่ยในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาผม คำว่า ผมนึกถึงโซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดียพวก
อืม
Facebook พวกTwitter หรือพวกอะไรพวกนี้ ผมได้ยินคอนเซปต์ของโซเชียลมีเดียตั้งแต่ปี 2541 นะฮะตั้งแต่ผมเรียนปริญญาโท
อืม
2541 คือย้อนไป 23 24 ปี
ต้มยำกุ้ง
ใช่ฮะผมเรียนที่ธรรมศาสตร์เนี่ยแล้วก็อ่าน text เนี่ยมันมีคำว่า UGC User Generate Content User Generate Content เนี่ยคือคอนเซปต์ของคล้ายๆกับเว็บไซต์พันทิป .com อย่างเงี้ยพันทิป
อืม
.com blogger อย่างเงี้ยไอ้พวกนี้ก็เป็น user generate content แล้วมันก็มีโซเชียลมีเดียคือสังคมสื่อสังคมออนไลน์ นะตอนนั้นคนก็ยังผมด้วยสภาพของนักศึกษาปริญญาโทเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว ผมนึกไม่ออกว่าหน้าตาของมันจะออกมาเป็น Facebook หรือออกมาเป็นอะไร เรานึกไม่ออก
อืม
ก่อนตอนต้นปี 2010 เนี่ย ถ้าจำได้โซเชียลมีเดียที่คนไทยใช้เยอะที่สุดไม่ใช่ Facebook นะฮะ มันชื่อว่า
อืม
High Five
อาๆๆ
ผมเชื่อว่าพี่ยุทธทัน <laughs> มันชื่อว่า High Five แล้วก็เล่นอยู่บนหน้าPC
ครับ คอมอา PC
คอม
อา
ใช่ แต่ว่ามันไม่ take up มันยังไม่ take up เพราะว่าเขาเรียกว่าองค์ประกอบมันยังไม่สนธิกำลังกัน องค์ประกอบมันคือเขาเรียกว่า
อืม
DNA device network แล้วก็ application
ครับ
device คือสมาร์ทโฟนตอนนั้นน่ะมันเกิดขึ้นมามี iPhone ของ Steve Jobs เนี่ย iPhone 2 สีหลังสีเทา แล้วก็ iPhone 3 เนี่ยขึ้นมาเนี่ยเฮ้ย device มันมาแล้วนะครับแล้วก็
อืม
Facebook เริ่มมาแล้วแอปพลิเคชันเริ่มมา แล้ว Network DNA Network ก็คือเป็นยุค 3G เราเข้าสู่ยุค 3G พอดีเลย เราเข้าสู่ยุค
อืม
3G ปี 2011 2012 นะฮะ ตอนนั้นมันก็เลยครบเลย DNA พอครบปุ๊บ มันเหมือนกับตู้มระเบิดเป็นโกโก้ครันช์อย่างนั้นนะฮะ มันก็มาพร้อมกัน กลับมาที่คำถามพี่ยุทธว่าแล้ว Metaverse มันจะเป็นแบบนี้ไหมผมคิดว่าตอนนี้เราก็จะยังงงๆอ่ะ นะ Metaverse Concept ของ Mark Zuckerberg ก็ตัวหนึ่งนะโลกของ Crypto Asset ก็ตัวหนึ่ง
อืมอืมๆ
Nike ก็มาอีกชิ้นหนึ่งอาจจะมาทำตัวนี้มีเกมชื่อ Sandbox Roblox มันมาเป็นชิ้นชิ้น วันหนึ่งที่มันมารวมกันแล้วมัน take up เนี่ย เราจะวิ่งตามไม่ทัน เพราะฉะนั้นในฐานะนักลงทุนนะฮะ
อืม
แม้ว่าผมจะ Gen X ก็ตามนะ แต่ว่าก็ต้องติดตามข้อมูลพวกนี้อยู่เสมอ และถ้าผมคิดว่ามันถึงจุดที่
อืม
ผมไล่ตามโดยละเอียดไม่ได้ มันมี NFT non fungible token มีเรื่องเปลี่ยนผลงานศิลปะ แล้วในคลิปของ Mark Zuckerberg เนี่ยสิ่งที่เขาพูดเนี่ยซึ่งมันใช้กับ Gen X แล้วก็ Baby Boomer ได้นะเขาพูดบ่อยมากเรื่อง developer designer creator developer
อา
แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าใครมีลูกมีหลานเนี่ยแล้วคิดว่าเด็กรุ่นต่อไปมันควรจะเรียนอะไร ให้มานั่งดูว่า Mark Zuckerberg เนี่ย present อะไรบ้าง อาชีพอนาคตมันอยู่ในนั้น
อืม
developer creator อะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ในนั้นเลยฮะ
อืม
แล้วผมเลยคิดว่า
อืม
ในฐานะนักลงทุนนะ ถ้าผมตามไม่ทันโดยละเอียด ผมซื้อ ETF ผมซื้อกองทุน ใน ETF และกองทุนมันจะเลือกหุ้นมาอย่างน้อย 10 ตัวแรกกินไป 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักพอร์ตเนี่ยมันจะเลือกหุ้นที่ตามเทรนด์พวกนั้นแล้วปรับพอร์ตให้เรา ค่าธรรมเนียมของ ETF ตอนนี้มันต่ำแล้วครับ เรามาถึงจุดที่ค่าธรรมเนียมไม่แพงแล้ว นะครับอันนี้เป็นไอเดียในการลงทุนในระยะยาวๆ
ครับ ใช้เครื่องทุ่นแรงนะตามแต่ละตัวไม่ทันก็ผ่านกองทุนประเภท ETF ซะเลย นะอันนี้ก็ช่วยได้นะโอ้นะนี่คือ Metaverse นะครับ2กูรูสู่ความมั่งคั่ง Value Investing ในยุค Disruption งานจะมีสดวันเสาร์ 27 พฤศจิกายน สนใจครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ